การสร้างพระปรกโพธิ์ใบมะขามหลวงปู่ศุขและพุทธคุณพระปรกโพธิ์ใบมะขามหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมและเป็นที่เสาะแสวงหาอย่างมากของนักสะสมและผู้ศรัทธาด้วยพุทธศิลปะที่งดงามและพุทธคุณที่เลื่องลือประวัติการสร้างพระปรกโพธิ์ใบมะขามหลวงปู่ศุขสร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2463 โดยจะสร้างเป็นครั้งแรกในงานฉลองอายุครบ 7 รอบของหลวงปู่ศุขตามประวัติของวัดระฆังโดยพระเครื่องรุ่นนี้ได้รับการออกแบบให้มีขนาดเล็กกระทัดรัดคล้ายใบมะขามจึงเป็นที่มาของชื่อใบมะขาม นอกจากนี้ ห้อยยังมีการสร้างเป็นพิมพ์ ปรกโพซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากอีกด้วยเนื้อหามวลสารที่ใช้ในการสร้างพระปรกโพธิ์ใบมะขามส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อตะกั่วและเนื้อชินที่ได้มาจากการหลอมรวมโลหะต่างๆอาทิตะกั่วเก่าเงินยวงรวมถึงแผ่นยันจานอักขระที่หลวงปู่ศุขได้ปลุกเสกไว้การสร้างพระเครื่องในยุคสมัยนั้นยังคงใช้กรรมวิธีแบบโบราณคือการหล่อในเบ้าดินและมีการแต่งองค์พระด้วยมือทำให้พระแต่ละองค์มีความแตกต่างกันเล็กน้อยอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว พุทธคุณของพระปรกโพธิ์ใบมะขามหลวงปู่ศุขได้รับการกล่าวขานมาอย่างยาวนานว่าเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยเชื่อกันว่าผู้ที่บูชาจะรอดพ้นจากพยันตรายต่างๆทั้งจากอุบัติเหตุภัยธรรมชาติหรือศัตรูคงกระพันชาตรีมีประสบการณ์จากผู้บูชาที่รอดพ้นจากคมอาวุธหรืออุบัติเหตุร้ายแรงเมตตามหานิยมส่งเสริมให้ผู้บูชามีเสน่ห์เป็นที่รักใคร่แก่ผู้พบเห็นและได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลโชคลาภเชื่อว่าช่วยเสริมสิริมงคลนำพาโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้บูชา